สุดยอดเลยค่ะนี่ตัวนี้ดูเนื้อสิ ดึงดูดอย่างไรให้ลูกค้ามาใช้บริการอยากรู้กันไหมคะ ถ้าอยากรู้ตามซินดี้มาค่ะซินดี้จะเล่าให้ฟังไปกันค่ะ กลยุทธ์หนึ่งนะคะในการสร้างแบรนด์ที่จะทำให้คนเข้ามาใช้บริการธุรกิจสปาค่ะ ความ luxu หรูหราค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่จะทำให้เกิดความนิยม เกิดความสนใจในร้านสปาได้ นี่ตัวอย่างนะคะดูเลยค่ะ การใช้สีทองค่ะ เข้ามาประดับตกแต่งร้านนะคะ รวมทั้งการ decorate นะคะ อันนี้จะเป็นแบบแนวยุโรปยุโรปหน่อยค่ะ แล้วก็บวกกับสีขาว clean clean นะคะ ดูหรูหราดูสง่างามและที่สำคัญนะคะ ดูสะอาดสะอ้านทำให้คนรู้สึกติดอกติดใจ และเกิดความมั่นใจในการมาใช้บริการค่ะ นอกจากการตกแต่งร้านที่ luxu หรูหราแล้วนะคะ และการสร้างบรรยากาศให้คนที่เข้ามารู้สึกว่าเป็น safe zone แล้วค่ะ การที่มีผลิตภัณฑ์ที่มี character เฉพาะตัวค่ะ หลาย ๆ ที่นะคะจะมีบริการเกี่ยวกับการขัดตัวนะคะ แล้วก็การมาร์กใช่ไหมคะ และที่นี่ค่ะมีความพิเศษที่เฉพาะตัวไม่เหมือนใครเลยค่ะ เพราะที่นี่มีอาหารผิวเพิ่มเติมด้วย และต้องบอกว่าซินดี้นะคะ ติดใจตัวนี้มากเลยอันนี้ค่ะ ที่ซินดี้ใช้บ่อยๆคือตัว rose นะคะต้องบอกว่าตัวนี้นะคะทำให้ผิวดูชุ่มชื่น และช่วยในเรื่องของริ้วรอยด้วย เพราะว่าตัวนี้มีส่วนผสมของกุหลาบค่ะ ซึ่งจะทำให้เรื่องของริ้วรอยเนี่ยลดเลือน แต่ใดๆก็ตามค่ะ ต้องบอกว่านี่คืออีกกลยุทธ์หนึ่งที่เจ้าของแบรนด์ที่ทำเกี่ยวกับสปานะคะ น่าที่จะเอาไปลองดูค่ะว่าอาจจะไปพัฒนาได้ แต่อันนี้ไม่ได้บอกว่าให้มาก๊อปปี้นะคะ เพราะว่าทุกๆที่จะมี character เป็นของตัวเอง แต่สำหรับ Ora Spa ซินดี้คิดว่าที่ใดก็ทำไม่เหมือนค่ะ ดังนั้นถ้าใครนะคะอยากรู้ว่าทำไมที่นี่ตกซินดี้มาเป็นลูกค้าได้นะคะ ต้องมาลองเองค่ะ แล้วจะรู้ว่าทำไมซินดี้ถึงได้ประทับใจ แล้วก็ต้องเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังอย่างในวันนี้นะคะ ต้องมาลองกันนะคะ